ดีค่ะ ชื่อแม่เจนค่ะ และก็ชื่อน้อง
เอกเต
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนแม่ลูกจะมาเป็นคำพยานขอบคุณพระเจ้า
จ้า
เนื่องในวันเด็กนะคะ ที่ผ่านมาทางคริสตจักรได้มีการจัดงานวันเด็กขึ้นนะคะ แล้วก็มีการแจกของขวัญให้กับน้องๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มีของรางวัลชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เอสเธอร์ตื่นเต้นมาก แล้วก็อยากได้มากนั่นก็คือจักรยานนะคะ เอสเธอร์ก็ทำไงลูก เอเธอร์ก็เลยอธิษฐานอย่างตั้งใจนะคะ อย่างใจจดใจจ่อเพราะอยากได้จักรยานมากนะคะ คุณแม่ก็ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอตอนน้องเอเธอร์กำลังอธิษฐานนะคะ ได้เห็นถึงความเชื่อของเด็กเล็กๆคนหนึ่งนะคะ และพระเจ้าก็ได้ทรงมอบของขวัญอันล้ำค่านี้ให้กับเอเธอร์นะคะ เอเธอร์ก็ได้จักรยานมา ปั่นทั้งวันเลยค่ะพี่น้องทั้งกลางวันทั้งกลางคืนปั่นตลอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ มีความเชื่อนะคะ พระเจ้าจะทรงฟังคำอธิษฐาน และก็จะอวยพรนะคะคำอธิษฐานนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางคริสตจักรที่มีการจัดกิจกรรมดีๆ ให้กับน้องๆนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านิตยา มนุษย์สักแก้วค่ะ ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเยียวยารักษาข้าพเจ้า เมื่อ 4-5 ปีก่อน ข้าพเจ้าได้เจ็บหน้าอกข้างซ้าย มีอาการบวม อาการคัน และอาการปวด เหมือนมีอะไรวิ่งตลอดเวลา เวลาจะมีอาการเกิดขึ้น ครั้งแรกก็จะปวดที่หน้าอกข้างซ้าย แล้วก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ จากหน้าอกข้างซ้ายมาบ่า มากระบับ มาเอว วิ่งไปเรื่อยๆจนถึงข้อเท้า ก็จะวิ่งขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนั้น ไปหาหมอ หมอเอ็กซเรย์แต่ไม่เจออะไรเลยค่ะ หมอก็จัดยาให้ มียาคลายกล้ามเนื้อ มีแก้ปวด อาการก็จะเป็นๆหายๆแต่ว่าทรมานมาก ปวดมาก กินยาก็ไม่ทุเลาค่ะ ก็จะบางวันก็ยุบ บางวันก็เกิด เป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ 4-5 ปี เมื่อ2 ปีที่แล้วข้าพเจ้าได้เจอไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าไปรับไฟของพระเจ้า พระองค์ทรงเยียวยารักษาของข้ามาเรื่อยๆ ข้าพระองค์สังเกตว่า อ้าว อาการป่วยของข้าพเจ้าหายตั้งแต่ตอนไหน ข้าพเจ้าลืมไปเลยว่าข้าพเจ้าเคยปวด มีอาการปวด ข้าขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเยียวยารักษาโรคที่ทรมานมาก ขอบคุณพระเจ้า ขอถวายเกียรตินี้แด่พระเจ้าเพียงผู้เดียว ขอพระองค์ได้รับเกียรติเพียงพระองค์เดียวในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเกณฑ์นะคะ ตอนนี้เรียนแพทย์แผนจีนอยู่ม.รังสิตค่ะ วันนี้หนูจะมาเป็นคำพยานให้กับการอัศจรรย์ที่พระเจ้ามีในชีวิตของหนูค่ะ ในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะคะ หนูได้เคลียร์งาน เคลียร์ตารางเรียนทุกอย่าง เพื่อที่จะไปงานค่ายฟื้นฟู วันที่ 31 ธันวา วันที่ 1 มกรางานที่เอวาน่าอีก 5 มกรา แล้ววันอาทิตย์ต้องไปโบสถ์อีกค่ะ ทำให้ทั้งสัปดาห์นั้นนะคะ หนูต้องใช้เวลากับพระเจ้าเกือบทั้งสัปดาห์เลย แต่ก่อนที่หนูจะไปนะคะ หนูมีความกังวลใจในเรื่องการเรียนมาก เพราะว่าวันนั้นหนูเพิ่งสอบ final เสร็จ แล้วช่วงนั้นหนูเหนื่อยกับการเรียน ทำให้หนูไม่ค่อยได้เข้าเรียน ตอนที่ไปสอบก็ไม่ได้อ่านหนังสือไปสอบเหมือนกันค่ะ แต่ปรากฏว่าคะแนนสอบของหนูออกวันที่หนูไปถึงงานค่ายฟื้นฟูพอดี ตอนที่หนูกำลังจะเข้าไปงานค่ายฟื้นฟู หนูก็คิดว่าหนูจะเปิดดูคะแนนสอบดีไหม ตอนแรกหนูก็ไม่กล้าค่ะ แต่สุดท้ายหนูก็เปิดดูคะแนนสอบ ปรากฏว่าคะแนนที่ออกมานะคะ คะแนนการเข้าเรียนอยู่ที่ 100 คะแนนเต็ม คะแนนส่งงานอยู่ที่ 90 คะแนนเต็ม 100 แล้วยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยคือ คะแนนกลางภาคและคะแนน final หนูเท่ากันนะคะ หนูได้ 88 คะแนนเท่ากัน ทำให้คะแนนเฉลี่ยของหนูออกมาอยู่ที่ 90 คะแนนเต็ม 100 ค่ะ แต่การอัศจรรย์ของพระเจ้าไม่ได้มีเท่านั้นนะคะ ยังมีในเรื่องงานด้วยค่ะ หนูเพิ่งเปิดร้านเล็กๆขึ้นมา ซึ่งไปเปิดในช่วงคริสต์มาสค่ะ ป้ายชื่อร้านก็ยังติดไม่ดีเลย ซึ่งตอนนั้นนะคะ ออเดอร์ก็เข้าพอแค่จ่ายค่าพนักงานเท่านั้นนะคะ แต่หลังจากยอมยกเวลาทั้งหมดให้กับพระเจ้าในช่วงนั้นนะคะ หนูกลับมาจากโบสถ์วันอาทิตย์ ออเดอร์เข้าเยอะมาก ซึ่งปกติวันเสาร์วันอาทิตย์ ออเดอร์จะไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะเป็นวันที่นักศึกษากลับกันนะคะ และช่วงนั้นยังเป็นช่วงปิดเทอมอยู่ ปรากฏว่าออเดอร์เข้าเยอะมาก พอหนูลองไปเช็คดู ปรากฏว่าออเดอร์เยอะถึง 600 ถึง 700% ที่ขึ้นมาค่ะ แล้วหลังๆจากนั้น ออเดอร์ก็เยอะมาตลอดค่ะ เยอะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้มีวันหนึ่งพนักงานแชทมาบอกว่า พี่คะเก้าอี้ในร้านไม่พอให้ลูกค้าแล้วนะคะ เราก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆ เราได้พนักงานใหม่ที่ดีค่ะ หนูได้พนักงานเยอะขึ้น แต่การที่จ่ายเงินให้พนักงานนั้นน้อยลงค่ะ พนักงานทุกคนซื่อสัตย์ รักงาน แล้วก็มีความสุขกับการทำงาน ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่า เวลามาทำงานที่ร้าน รู้สึกเหมือนกลับมาบ้านค่ะ ทุกคนมีแต่เสียงหัวเราะ ลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านก็ติดใจกับรสชาติ ใครที่ลองกินหรือลองดื่มเครื่องดื่ม ก็บอกกันหมดว่ามากินร้านนี้ เราไปกินร้านอื่นไม่ได้เลย แล้วลูกค้าทุกคนก็ให้คะแนน 5 ดาวหมดค่ะ ทำให้อยู่ดีๆก็ไลน์แมนส่งรางวัลเข้ามา ได้รางวัลจากไลน์แมนมา 2 รายการค่ะ ซึ่งขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะ
ก่อนนั้นประมาณช่วงเดือนสิงหาก็ทำงานที่สวนนะฮะรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยปกติตอนนั้นก็เริ่มมีอาการเหนื่อยเอ๊ะทำไมเราเหนื่อยเร็วไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยฮะจนมาถึงเดือนพฤษภา จากที่เหนื่อยก็ เริ่มมีอาการไอแล้วก็ไปตรวจร่างกายปุ๊บคุณหมอก็ ไม่คุยกับผมคุยกับภรรยา เขาก็ตกใจโทรไปหาพี่ชายก็สรุปว่าคุณหมอบอกน้ำท่วมปอดเป็นวัณโรคพอไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งไปเช็คเพื่อความชัวร์นะฮะ ทางนั้นก็บอกหนักใหญ่เลยว่า เช็คแล้วเป็นมะเร็งปอดขั้นที่ 4หมอก็จะให้แอดมิทที่เมืองกาญเลยแต่ว่าเราไม่อยากอยู่เรามีธุระที่ต้องมากรุงเทพ แล้วก็เขาก็วัดออกซิเจนผมมันก็เหลือ93ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่า93มันคืออะไรมันไม่รู้มันไม่ควรต่ำกว่า95ตอนนั้นก็เริ่มหายใจแบบเหมือนกับคนอดนอนประมาณ 2-3 วันนะฮะพอออกจากโรงพยาบาลก็เริ่มขับรถไม่ได้แล้วก็ต้องหาคนช่วยขับกลับมากรุงเทพก็เข้าโรงพยาบาล เข้าปุ๊บก็เข้าไป ICU เลยฮะ คืนแรกก็นอน หมอก็ทำ CT สแกน พอดูปุ๊บเขาก็ นัดผ่าตัดคืนนั้นเลยเขาบอกเป็นขั้นที่4ฮะเราต้องผ่าตัดคืนนั้นเลยแล้วก็เจาะน้ำออกน้ำมันอยู่ในปอดผม5 ลิตรข้างซ้าย ซึ่งมันทำให้เหนื่อยแล้วก็มันดึงเส้นคอทำให้ไอตอนนั้นก็กินยาแก้ไออะไรก็ไม่ได้ช่วยเพราะไม่ตรงจุด ผ่าตัดรู้สึกจะ200,000 กว่าแล้วค่าอะไรก็ไม่รู้ฮะซึ่งหมอก็ให้เซ็นกลางดึกเนี้ยก็ไม่มีใครมาพอไม่เซ็นปุ๊บเขาก็เลยแบบเหมือนกับไม่มาหลังจากนั้นคุณหมอก็ไม่ยอมมา พี่ชายพี่สาวเขาโมโหหมอทำไมเป็นอย่างนี้ก็เลยย้ายไปอีกที่หนึ่ง พอย้ายไปที่หนึ่งก็ต้องไปเริ่มทำใหม่หมดเลยก็มีเวลา ช่วงพี่น้องก็อธิษฐานด้วยผมก็อธิษฐานฟังคำพยานของคนอื่นนะที่เป็นหนักกว่าเราอีกก็ยังหายเลยก็มีความพระเจ้าก็ส่งอาจารย์รัฐอาจารย์วิกไปเยี่ยมฮะไปอธิษฐานวางมืออาจารย์หน่อยก็ส่งผ้า แห่งการเจิมไปห่ม นอนทุกวัน <laughs> หลังจากนั้นหมอก็มาเจาะน้ำออกดูดไปลิตรนึงก่อนแล้วไปเช็คหมอบอกไม่มีอะไรปกติ เขาก็ดูผลเลือดเจาะใหม่เอ๊ะ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว เขาก็งงเขาก็เลย ขอตรวจอีกไปสแกนสมอง MRI เขาบอกมันมีจุดเล็กๆอะไรก็ไม่รู้ของเขาฮะเพราะเขาคุยกับพี่สาวกับแฟนนะฮะเขามาเล่าให้ฟังแล้วก็หลังจากนั้น ก็ตรวจเลือดอีกไปตรวจแบบเชิงลึกตรวจไปถึงยีนตรวจไปถึงยีนกลายพันธุ์ DNA อะไรฮะซึ่งค่าตรวจก็แพงมากฮะเขาเจอแล้วว่าเป็นตัวนี้ ตัวกลายพันธุ์อะไรสักอย่างให้ทานยา ซึ่งยาก็ราคาสูงแต่ว่า ผมก็มีความเชื่อว่าเราจะไม่ต้องกินก็หายอยู่แล้วแต่ว่าทางบ้านทางลูกอยากให้ทานก็ลองทานไปก่อน หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการอะไรเลยฮะคุณหมอก็ให้ทานยาก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็เพิ่งไป CT สแกนใหม่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วฮะแล้วเดี๋ยวไปพบคุณหมออีกทีหนึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไร หายแล้วฮะขอบคุณพระเจ้าฮะ